ชม คุณณัฐวุฒิบัวประทุมว่าที่กรรมการบริหารพรรคประชาชน
เมื่อเช้านี้นักข่าวไปถามก่อนที่คุณณัฐวุฒิจะเข้าร่วมประชุมกับสสนะคะบอกเช้านี้เดี๋ยวจะประชุมแล้วที่ประชุมจะเป็นผู้พิจารณารายชื่อหัวหน้าและกรรมการบริหารพรรคแน่นอนต้องถามเลยใช่คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิใช่ไหมแล้วชื่อพรรคจะมี3พยางค์ตามข่าวใช่ไหม
แกบอกว่ายังไม่ทราบ
แม้กระทั่งโลโก้ชื่อภาษาอังกฤษก็ไม่รู้
ประเด็นสำคัญก็คือแกบอกว่า143มาครบ
ไปครบไม่แตกแถวค่ะ
ไอ้ข่าวที่บอกว่ามีคนหนึ่งยังไม่มาไม่จริง
ข่าวคลาดเคลื่อน
แปลว่าไม่มีงูเลยใช่ไหม ซ่อมนี้ไม่มีงูหรือยังไง เมื่อวานนี้ในระหว่างที่ติดตามเรื่องนี้กันอย่างที่บอก ตั้งแต่ก้าวไกลส่งสัญญาณคลิป หลังจากที่ถูกยุบพรรค
ค่ะ
ก็มีคลิปนี้ออกมาซึ่งภาพจบเป็นภาพใครเหรอ
ดวงตาของคุณเท้งณัฐพงศ์ค่ะ
เนี่ย แล้วก่อนหน้าไง
ก่อนจะมีคำวินิจฉัย31กรกฎาคมก็เป็นคลิปที่ชื่อว่าคำวินิจฉัยของประชาชน
นั่น
แทนจากพรรคก้าวไกล วันนี้พร้อมตอบทุกคำถามครับ
ขอเริ่มต้นที่คำถามแรกเลยแล้วกัน คุณเคยบอกว่า กาก้าวไกลและประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมใช่หรือไม่
เนี่ย แล้วก็ใช้คอนเซปต์9ประชาชนหมายถึงประชาชน 9 คนเป็นคำวินิจฉัย
พวกเรามีความมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่า เราจะสามารถผลักดันนโยบายความก้าวหน้าได้ครับ
แล้วก็ชื่อพรรคประชาชนใช่ไหม
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็ถามแหมทำไปบอกบังเอิญคุณเท้งว่าง
เลยถ่ายคลิปอยู่ท่านเดียว
ในคุยนอกจอ
ค่ะ
ว่างอยู่คนเดียวหรือยังไงว่าแล้วและคุณวิโรจน์เมื่อวานก่อนจะมีการเดี๋ยวจะประกาศเป็นทางการเจ้าตัวบอกไม่ว่าใครจะเป็นหัวหน้าพรรค กำลังภายในล้ำเลิศวิทยายุทธใช่ไหม
ค่ะ
หัวหน้าแต่ละคนก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันเราเปรียบเทียบเป็นนวนิยายกำลังภายในจีนดีกว่านะประมุขพรรคของเราเนี่ยแต่ละคนก็มีกำลังภายในที่ล้ำเลิศในแต่ละแขนงอยู่แล้วนะครับบางคนก็สำเร็จก้าวเอียงบางคนก็สำเร็จก้าวอิมนะบางคนก็มีหมัดมังกร18ท่านะครับบางคนก็มีไม้ตีสุนัขผมคิดว่าแต่ละคนก็จะมีท่าไม้ตายที่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของตัวเองแต่ผมยืนยันว่ากำลังภายในนะครับแล้วก็เคล็ดวิชาต่างๆของหัวหน้าพรรคเราล้ำเลิศครับแล้วก็สสเราทุกคนถ้าพูดถึงเป็นศิษย์บู๊ตึงแล้วกันนะครับก็รับการถ่ายทอดนะครับกำลังภายในจากเตียซัมฮงมาอย่างนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงครับว่ากำลังภายในเนี่ยจะถดถอยนะฮะตั้งค่าย7ดาวพร้อมกันทุกคนนะฮะ
เดี๋ยวพบกันในคุยนอกจอเราลาไปด้วยเพลงที่ผมคิดขึ้นมาได้ ครั้งหนึ่งยังมีจอมยุทธ อะไรลงไปแก้แค้นด้วยนะ
ค่ะ
ไหนฟังซิ
หลักวิชา ในตำรา กันที่หนึ่ง นั่นก็คือ การทำใจให้สงบ
ทำไมไม่เอาตอนขึ้น
รวมลมปราณให้ดี
โอ้
ครั้งหนึ่งยังมีจอมยุทธ ออกเดินทางไปสุดฟ้า หวังเพื่อที่จะตามหา ยอดวิชาที่หายไปจะเอาไปแก้แค้นให้กับอาจารย์เขาจะต้องเป็นเจ้ายุทธ แล้วเขาต้องยิ่งใหญ่บังเอิญเกิดตกเขาบังเอิญมีกิ่งไม้บังเอิญจึงรอดตายบังเอิญคัมภีร์อยู่ที่นั่น เคล็ด หลักวิชา ในตำรา กันที่หนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นั่นก็คือ การทำใจให้สงบ รวบรวมลมปราณให้